เจ้าบ้านเจ้าเรือน วันนี้เป็นเคสที่ขอความช่วยเหลือเข้ามาของคลีนิคธุรกิจเสริมความงาม ที่แม้ว่าธุรกิจจะไปได้ดี แต่ก็ยังมีการเวียนเข้าออกของพนักงานไม่หยุด ธุรกิจยังพุ่งไม่สุด จึงต้องมีการขยับขยาย ย้ายร้าน ซึ่งทางรายการได้เข้าไปช่วยดูช่วยปรับให้แล้ว และมาถึงช่วงนี้จะมาช่วยวิเคราะห์ตัวเลขที่อยู่รอบๆตัวของหมอนัทเจ้าของคลีนิคดูว่ามีผลเกี่ยวข้องอะไรด้วยหรือไม่ จะได้ช่วยปรับเสริมไปพร้อมๆกัน
ก็ไปดูคลินิกมา
อืม
เราไล่ตั้งแต่อะไรก่อนดีไอเลขบัตรประชาชนก่อน
เลขบัตรเลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายของคุณหมอ
สามตัวท้ายของคุณหมอ
ได้ครับเลขเป็นเลขห้าสามสี่ครับ
เลขห้าเนี่ยที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้เลขห้าเป็นเลขของปัญญา เป็นคนที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถในการใช้ประกอบอาชีพเลขห้าเป็นดาวธรรมะนะคุณหมอ
ครับ
ต้องเป็นคนใจเย็นคนใจเย็นไหมคะ
อืม เย็นมากครับ
ค่ะ เลขสามเป็นดาวความขยันนะคะบ่งบอกถึงคนที่ต้องทำอะไรตลอดเวลา เป็นคนอยู่นิ่งไม่เป็นน่ะต้องแบบทำนั่นทำนี่ขยันนะคะ
อืม
เลขสี่เป็นเป็นเลขบ่งบอกถึงความรู้ความสามารถ คนที่มีเลขสี่เราเคยคุยกันแล้วว่าคนที่มีเลขสี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนเรียนเก่ง จดจำดี ปัญญาดี
หมอเรียนเก่ง
เลขห้าดาวธรรมะห้ากับสี่มาอยู่คู่กันน่ะ
อยากรู้
ยังไงก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ความสามารถค่อนข้างดี หรือใช้ความรู้ความสามารถในการในการใช้กับชีวิตน่ะ
ครับ
ค่ะคุณหมอเป็นคนใจดีเป็นคนใจกว้างแต่เป็นคนขยันมากเลขนี้ดีมากค่ะ
แส แสดงว่าห้าสามสี่คือเหมาะที่จะเป็นหมอ
เหมาะที่จะทำอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถค่ะ
คือความ
บางทีเป็นครูก็ได้บาง
อาชีพส่วนส่วนส่วนตัวส่วนบุคคลความสามารถส่วนบุคคลอ๋อ
ใช่ค่ะได้ หรือคนที่มีเลขห้าเลขสี่ในในในบัตรประชาชนสี่สามตัวท้ายส่วนใหญ่จะเป็นคนเรียนเก่งค่ะ
เลขห้าหรือเลขสี่
อ่าใช่เป็นคนเรียน
จะอยู่
ก็เลยเป็น
เก่ง
ตำแหน่งอยู่
หมอ
ใช
ในตำแหน่งไหนก็ได้ถูกไหม
่ ค่ะส่วนใหญ่จะมีความจำที่ดีค่ะ
ก็ ต่อด้วยหมายเลขเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์
แปดสองสี่สี่สองหกสี่ครับ
ค่ะ โอเคแปดสองเป็นเลขที่หมุนเงินเยอะนะคะคุณหมอเป็นธุรกิจที่ต้องอ่ามีเกณฑ์ลงทุนเยอะใช้เงินเยอะนะคะเป็นธุรกิจที่จะมีเงินหมุนเข้ามาในระบบค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเจ้าของธุรกิจใหญ่อะค่ะ
อืม ครับ อืม
หมายถึงลงเยอะได้เยอะ
ลงเยอะได้เยอะเพราะ
แล้ว
อ๋อโอ
ว่า
เก็บเก็บได้
เค
สองแปดเก็บได้ค่ะเพราะสองแปดเป็นการเป็นการหมุนเงินก้อนโตนะคะ
ไหมครับ เก็บได้ใช่ไหม อืม อ๋อ
เลขสองแปดส่วนใหญ่ที่ถ้าเป็นนักธุรกิจที่ต้องหมุนเงินนะคะคุณหมอ
ครับ
ต้องมีเลขสองแปดไว้ในหนึ่งตำแหน่งในในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะเพราะว่าเลขนี้จะทำให้เราไม่ขาดการเงินหรือมีคนช่วยเหลือการเงินนะคะ
อืม อ๋อ ครับ
ผมผมสงสัยสองแปดอยู่ท้ายได้ไหม
ค่ะ สองแปดสุดท้ายไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเป็นตำแหน่งเอ่อที่ที่เราพูดถึงคือตำแหน่งที่ลึกที่สุดเป็น
ต้องอยู่ตรงกลาง
อ่า
ตำแหน่งเจ้าเจ้าดวงชะตาของเราเลยถ้าเราใช้สองแปดในดวงเราจะรู้สึกแบบหมกมุ่นกับการหาเงิน
อืม อ๋อ
ไม่เดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าใจว่าอ๋อต้องมีสองแปดก็เลยแบบอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้
ค่ะ
อืม
เอ่อแต่ไม่เหมาะที่จะอยู่ท้ายถ้าเป็นเจ้าของถ้าเป็นเจ้าของ
ตำแหน่งสุดท้ายเลยใช่ค่ะเพราะว่า
แสดงว่า ในเรื่องของ ตำแหน่งของหัวท้ายกลางนี่ก็คือมีมีผลด้วย
มีความใช่ค่ะมีความสำคัญมาก
อืม
อืม
โดยเฉพาะถ้าเลขแปดสองไปอยู่สุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
ครับ
ด้วยความแปดสองเป็นนักเป็นเป็นคนใจใหญ่
ครับ
เป็นนักเลงเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปไว้คู่ท้ายล่ะคะเรา
อืม
ใจ
ก็จะนักเลงกับคนที่บ้านเป็นคนที่แบบเออเป็นคนดุดัน
อืม อ๋อ
นะคะแทนที่ชีวิตเราจะมีความสุขแต่ถ้าเป็นตำแหน่ง
อืม
อืม
หน้ามันคือตำแหน่งนักปกครอง
ครับ
ครับ
ปกครองเช่นเราปกครองบริวารมีอำนาจเราสามารถที่จะแบบปิดการขายลูกค้าด้วยพลังของตัวเลขได้และเลขสองสี่เนี่ยจะเป็นเลขที่ดารานักแสดงธุรกิจความงามทุกชนิดค่ะคุณหมอต้องมีเลขสองสี่อยู่
อืม ครับ อืม
งั้นเหมาะเลย
นะคะและแล้วคุณหมอมีสองสี่สี่สองและสี่หกตำแหน่งท้ายคือสี่หกคือเจรจาและได้ทรัพย์
ครับ
อืม
เพราะว่าเลขสี่คือการพูด
อืม
อืม
คุยเลขหกคือความงาม
ครับ
แล้วสี่หกคือเอ่อวงการความงามหรือคนที่ไปเร็วมาเร็วเพราะธุรกิจของคุณหมอคือต้องอยู่กับอะไรที่มันไปเร็วมาเร็วกระแสที่มันไป
อืม
ครับ
เร็วมาเร็วเช่นเทรนด์นี้อาจจะแบบหน้าขาวเทรนด์ต่อไปอาจจะแบบรูปหน้าหรืออะไรเงี้ยคุณหมอต้อง
อืม
เป็นคนที่ปรับเปลี่ยนกับอาชีพได้ตลอดเวลา
อ
อืม
นะคะ
ืม
เลขนี้ถือว่าเหมาะสมกับอาชีพมากๆนะคะและเหมาะสมกับธุรกิจที่ต้องใช้เงินในการบริหารจัดการค่อนข้างเยอะค่ะคุณหมอค่ะ
อืม อืม
อ่าเมื่อกี้ไปดูที่คลีนิคมาคลีนิคพอดีกำลังจะย้ายเอาคลินิกเก่าก่อน
คลินิกเก่านะครับคลินิกเก่าเลขที่จะเป็นเอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งทับสามขีดสี่ครับอันนี้คือที่สนาม
ค่ะ เหนื่อยไหมคะ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เป้า
สามขีดสี่เหนื่อยไหมคะคุณหมอ
หนึ่ง
ก็เหนื่อยครับ <laughs> เคยเคยมีคนมีแบบ
เลขสามมันเหนื่อยเนาะ
อะไรนะสินแสป่ะครับเขามาดูเขาก็บอกเหมือนกันว่าเฮ้ยที่นี่จะเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ ค่ะ
มี
เพราะเลขสามมันเป็นเลขต่อสู้ค่ะน้องเมย์
แก้ได้ไหมคะ
แก้ได้โดยที่
แบบเอาทองไปปิดหนูเคยเห็นนะมีเอาทองไปปิดเอา
อืม
ได้อะไรไปผูกอะไรเงี้ยมีมีไหมคะ
เอาเบอร์ไปแปะ
จริงๆจริงๆจริงๆอ่า
เออ
ระดับหนึ่งก็คือแก้ไว้บ้างแล้วมีการอ่าตั้งองค์นั้นองค์นี้
ครับ
อืมอืมอืม
ที่ที่ไปดูมานะครับแต่ว่าไม่ต้องแก้แล้วเพราะว่าหมอเขาจะย้ายไปที่ใหม่
อืม
อ๋อ
อืม
อ่า
ย้ายไปที่ใหม่นั้นก็
เออย้ายไป
อ๋อนี่คือที่เก่า
ที่ใหม่จะเป็นเอ่อแปดเก้าเก้าครับ เลขที่
ห้องอ่า
ถ้าเป็นคือมันเป็นห้างเนาะ
มันเป็นห้างอันนี้
ค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีห้องห้องก็จะเป็น
เลขที่ห้าง
ดี สองหนึ่งเก้าครับ
ดีสองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้าดังมากนะ ด้วยสองหนึ่งเป็น
อืม
ครับ
กำลังของพระราหู
ครับ
ราหูจะเกี่ยวข้องกับอะไรวงการ
อืม
สื่อ
อ่า
อืม
โฆษณา
สองหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วเก้าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงนะคะแล้วเลขหนึ่งเก้าเป็นเลขที่โด่งดังมีชื่อเสียง
อืม
อืม
ครับ
คุณหมอย้ายไปที่นี่จะดังค่ะ
ดี
เพราะเลข
อืม
กว่าดีดีกว่าที่เดิม
สองหนึ่งเก้า ดีมากค่ะเพราะเลขหนึ่งเก้าหนึ่ง
นี่ย้ายย้ายไปเมื่อไหร่ครับ
ย้ายไป เริ่มเริ่ม soft opening ประมาณหนึ่งพฤษภาครับ
อ๋อ
อ๋อโอเค
อืมก็หลังสงกรานต์
ค่ะ
แต่ที่เก่าก็ยังไปได้อยู่
ที่เก่าก็ยัง
อ่ะโอ
ที่
ไปได้
เค
ที่เก่ายังไปได้อยู่
อยู่แต่สองหนึ่งเก้าดีมากนะคุณหมอ
ครับ
ถือว่าถือว่าอันเนี้ยผ่าน
อ่าเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงเลยแหละ
ของคุณหมอมีที่ที่อีกที่หนึ่งอยู่ที่
อืม ที่เชียงใหม่ครับ
ที่เชียงใหม่
ค่ะ
ใช่
ขอขอเลขที่หน่อยฮะ
ที่เชียงใหม่จะเป็นเลขที่สองหนึ่งศูนย์ทับสองครับ
ครับ
เลขสองดีมากค่ะ
สอง
อืม
เราเคย
หนึ่งศูนย์ทับสอง
เสน่ห์ใช่ไหมคะ
ใช่เสน่ห์น้องเมย์จะเออ
จำ
อืม
เลขสองคือเสน่ห์เมตตามหา
ได้ละ
ครับ
นิยมผู้หญิงความงามอิสตรีเหมาะแล้วค่ะคุณหมอ
ครับ อืม
ถ้าเป็นที่ใหม่ผมถือว่าดีทั้งสองที่
ดีมาก
ครับ
เอาไปเอามามันมีสองหนึ่งทั้งสองที่เลยนะ ที่ใหม่ก็มีห้องเอ่อสองหนึ่งเก้า
อืม
อืม
ส่วนที่ที่เชียงใหม่ก็เป็นสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ศูนย์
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 อืม
สองหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวพันกับราหูเป็นเจ้าจอมราหู
อืม
อืม
ก็จะบ่งบอกถึงเสน่ห์เมตตามหานิยม
อื
นะคะคนเข้า
อืม
ม
ออกเยอะเหมาะค่ะเหมาะมาก
อ่ะ ต่อไป เอาใกล้หมอขึ้นก็เลขทะเบียนรถที่ใช้ครับ ใช้ขับอยู่
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ใช้เลขทะเบียนแปดแปดแปดแล้วก็ห้าครับ
สองแปดห้า
หมุนเงินเยอะไหมคะคุณหมอ
ก็หมุนพอสมควร
เพราะว่าเลขแปดห้าเราเคยอธิบายเรื่องเลขแปด
อืม
อืม
ห้ามา
ครับ
แปดเลขแปดเนี่ยเป็นดาวราหูอยู่กับเลขห้าที่เป็นเรื่องของปัญญาเรื่องของความเครียดพอขับรถคันนี้จะรู้สึกว่าพอนั่งในรถอ่ะจะเครียดเรื่องเงิน
อืม อืม
จะคิดไปเรื่อยๆ
จะหาเงินยังไงใช่ค่ะ
อืม
จะทำยังไงการหมุนเงินความเครียดหรือถึงไม่เครียดเรื่องการเงินก็ตามคุณหมอก็จะมีเรื่องให้เครียดเข้ามาหรือมีเรื่องให้คนต้องมาปรึกษาเราตลอดเวลา
อืม ครับ
เลขนี้ค่อนข้างเครียดนะและอยู่กับเลขแปดแปดอีกค่ะมันจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องทำธุรกิจความงาม
อืม อื
เอาเลขที่เหมาะ
ม
เลขแปดแปดเนี่ยมันเหมาะกับ
ไอ้
หวย
ใช่
หุ้นคาสิโนนักเลงอันธพาลอะไร
อ๋อ
หมวกกันน็อก
เงี้ยค่ะ
นะครับ
ใช่
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกไอ้
หมวกดำ
อ่ะแล้วเลขไหนที่เหมาะครับ
สองสองสี่สองสี่สองสองสี่สองสี่อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อ๋อเลขสองกับเลขสี่
สองสอง
ใช่สองสามสอง
อืม
สี่
สี่อะไรเงี้ยค่ะเพราะเลขชุดนี้จะเป็นเลข
สองสองสี่สองสี่สองเหรอ
สองสี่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 สองสองอะไรเงี้ยค่ะเลข
อืม
อืม
ที่บ่งบอกถึงธุรกิจความงาม
จริง
เลขบ่งบอกเห็นแล้วแบบเอ้ยเป็นรถที่เกี่ยวข้องกับความงามเลยอะไรเงี้ยค่ะ
จริง จริงๆเบอร์โทรศัพท์หมออ่ะ
ครับ
อ่า สี่ สี่สองหกสี่
สวยแล้ว
แปดสองสี่ยังได้เลยค่ะจะได้มีอำนาจเห็นแล้ว
อ่า แปดสองสี่ก็ได้
อืม
แบบอู้นักธุรกิจใหญ่แล้วมีสองสี่ธุรกิจใหญ่ความงาม
อืม
ค่ะจบเลยสวย
ครับ
เป๊ะมาก
ค่ะเป๊ะมาก
นะคะ
อืม อ่า ที่พัก ขอที่พักด้วยครับ
ค่ะ
ที่พักที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เก้าสิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดห้าครับ
หนึ่งเจ็ดห้าเหนื่อยนะคุณหมอ
หนึ่งเจ็ดห้า
<laughs> รู้สึกมีแต่อะไรเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเนาะหนึ่งเจ็ดห้าคือเหนื่อยมากนะ
อืม
จริงๆหนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยด้วยเลขหนึ่งเนี่ยเป็นความเป็นคนโดดเด่นอยู่แล้วล่ะ
อืม ครับ
โดดเด่นมากเป็นคนชอบทำอะไรเองเป็นคนที่ค่อนข้างโด่งดังเลขหนึ่งนะคะ
อืม
อืม
เลขเจ็ดคือความเหนื่อย
อืม
อืม
เลขเหนื่อยต้องทำอะไรเองต้องทำทุกอย่างชอบที่จะทำอะไรเองแต่โชคดีคุณหมอมีเลขห้าปิดท้าย
ใคร ใครเป็นนี่ ใครเป็นคนแบบดูแลทั้งบ้านเลย
ดูแลทางบ้าน
ใช่เรา
หมายถึงว่า
เราเป็นเป็น หัวหน้าครอบครัว หัวหน้าครอบครัว
อ๋อก็ก็ผมครับ
เหนื่อยไงเล
<laughs> เหนื่อย
งั้นก็ไม่แปลกนะหมอ
ขเลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือทำคนเดียวเลขเจ็ดคือความเหนื่อยแต่คุณหมอโชคดีตรงที่มีเลขห้าปิด
ครับ
ครับ
ท้ายทำให้ต่อให้เขาเหนื่อยก็ตามเขาก็จะมีจุดเขาก็จะมีทางออกหรือการแก้ปัญหาหรือมีมุมมองของการเหนื่อยเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อืมแต่เลขหนึ่งเจ็ดห้า
อืมเหมือนกับว่ามีวัตถุประสงค์
ใช่ค่ะถ้าเรามีถ้าเลขมันเหนื่อยอ่ะเราก็ใช้เบอร์ที่มันเสริมให้เหนื่อยน้อยลงนะคะหรือการจัดบ้านจัดฮวงจุ้ยให้มันให้มันดีขึ้นให้มันเหนื่อยน้อยลงถูกไหม
ครับ อืม
ใช่
คุณพี่ได้ได้เนาะ
ใช่ ได้ได้
อ่า
บ้านยังไม่ได้ไปดู
เออต้องไปดูบ้านนะเพราะว่าอย่างอย่างบางอย่างเช่นแบบ
บ้านยังไม่ได้ไปดูต้องไปดูบ้าน
บ้านบางบ้านน่ะเลขเหนื่อยแต่เราสามารถปรับให้ไม่เหนื่อยได้
บางทีเมื่อก่อนเคยคิดเคยมีความคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วว่าเราเป็นแบบไหนเนี่ยเลขมันน่าจะวิ่งมาหาเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เอาง่ายๆเอาง่ายๆเนาะตามดวง
ใช่เป็นเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าสมมติว่า เอ่อ หมอไม่ คือหมอไม่ค่อยดี
อืม
และอีเลขพวกนั้นก็ไปทางนั้นเช่น
อย่างเช่น
หมอใจร้อน แล้วเลขเลขที่เข้ามาหาหมอคือเลขใจร้อนหมดเลยนะตัวเลขที่เป็นพวกนี้
อ่า อ๋อ
สักพักกับหมอจะติดคุก
เอาง่ายๆคุณหมอมันมีเคสหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าดวงตกหมาจะกัด
อืม
อืม
หรือถ้าเราดวงตกปุ๊บเดินก็ชนหมาก็กัด
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าเออดวงตกเราจะต้องระมัดระวังเราก็ต้องหาสิ่งดีกันสิคะคุณหมอเช่น
อืม
เบอร์ดีจะได้มีคน
ใช่
ครับ
หนุนเบอร์ที่เสริมโชค
อืมอืม
เบอร์โทรศัพท์ต่างๆที่ที่เอ่อเราหาให้แต่ละคนนะเราจะเน้นเรื่องอาชีพ
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าคุณอาชีพดีทรัพย์คุณก็จะเหลือ
อืม ครับ
แล้วคุณพอคุณได้ทรัพย์เสร็จทีนี้คุณจะไปเป็นตัวตนคุณก็ได้
อื
ถูกไหมมันต้องหาทรัพย์ก่อน
ม
ค่ะ
เอ่อทุกอย่างต้องใช้เงินอ่าเหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
ได้
อันนี้จบอันนี้ของตัวเลขอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับ ผมมีเอ่อ
ไม่ได้เห็นมีของเข้ามาวางตรงนี้ด้วยค่ะคุณ
ใช่
อืม
หมอ
สีฟ้าตัวนี้ใช่ไหมครับคือ
ครับ
ค่ะ
งี้ครับในคนที่ศัลยกรรมแล้วอะนะครับ
ครับ
เราก็จะห้ามห้ามโดนน้ำเพราะว่าแผลบางทีมันโดนน้ำมันจะอักเสบ
อ๋อ หมายถึงห้ามล้างหน้าห้ามแต่งหน้า
ใช่ครับในช่วง สองสาม วันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำความสะอาดเราก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับก็จะเป็น cleansing
อืม ค่ะ อืม
นะครับคอยเช็ดทำความสะอาด เพราะถ้าไม่ทำความสะอาดเลยเนี่ยหน้าของคนเราก็จะมันเนาะมันก็จะเหนอะ
ค่ะ
นะครับบางทีก็จะสิวขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ หลังไปทำศัลยกรรมมาแล้วเช่นไปผ่าจมูกมาแล้ว
ใช่
คุณก็ล้างหน้าไม่ได้
อ่าเราจะงดล้างหน้าก่อนก็ใช้ตัวเนี้ยคอยเช็ดทำความสะอาด
ก็คือใช้ตัวนี้เป็นตัว อืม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 
นะครับมันจะได้ลดความมันแล้วก็ป้องกันพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า
และถ้าตัวนี้สีน้ำเงิน
ส่วนตัวสีน้ำเงินเข้มตัวเนี้ยตัวนี้จะเป็นตัวสบู่ครับสบู่เหลวล้างหน้าเป็นเจลล้างหน้าข้อดีของมันก็คือว่ามันจะมีตัวเอ่อตัวสารที่ช่วยลดเชื้อแบคทีเรียตาม
ครับ
ค่ะ
รูขุมขนแล้วก็ใบหน้าแล้วก็ลดการระคายเคืองนะครับก็
ค่ะ
อันนี้คือโฟมธรรมดาหรือว่าเป็นเอาไว้ละต่อจาก
อันนี้เป็นเจลครับเป็นเจลล้างหน้า
คือคุณหมอคะสองตัวนี้คือไม่จำเป็นต้องศัลยกรรมเราก็ใช้ได้
ใช่ครับไม่จำเป็นต้องต้อง
อืม
แล้วมีไหมคะว่าเหมาะกับคนหน้ามันหน้าแห้งหรืออะไรยังไง
ศัลยกรรมก็ใช้ได้ จริงๆตัวนี้มันจะมีตัวที่ช่วยลดการเกิดสิวเพราะเราพบว่าเวลาคนที่ทำศัลยกรรมเสร็จใหม่ๆเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
บางทีสิวจะขึ้นเต็มเลย
ก็ไม่ค่อยล้างหน้า
นะครับ อ่าใช่
เกิดจะ
ใช่ไหมเพราะ
ไม่ค่อย
เกิดจะ
ว่าเขาเขาใช่
ล้างหน้าอย่างหรือไม่บางทีเนื้อเยื่อมันบวมครับ
อืมแล้วก็เจ็บ
พอมัน
อ๋อ
ไง
บวมปุ๊บแล้วมีหัวสิวอยู่มันจะผุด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 ขึ้นมา
เออ
อ๋อมันดัน
ใช่แล้วบางทีเราดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอเนี่ยมันก็จะเริ่มจับนู่นจับนี่ก็จะเป็นสิวอักเสบ
ก็ อักเสบนะคะ
ตัวนี้ก็จะช่วยลดสิวด้วย
อืม
และขณะเดียวกันก็จะลดการระคายเคืองด้วย
มีหลายคนเลย มีหลายคนเลยที่แบบพะวงไงคะแบบพอตัวเองทำศัลยกรรมมาแล้วก็จะแบบคอยจับคอยแตะคอยอะไรอย่างเงี้
ใหม่
ใช่
ยตลอดมันก็สกปรกใช่ไหม
อีกกรณีหนึ่งก็คือหลังเราทำศัลยกรรมโดยเฉพาะจมูกเนี่ยครับผิวผิวมันจะค่อนข้างบอบช้ำ
ๆครับ
และเวลาที่เราทำศัลยกรรมจมูกสิ่งที่คนกังวลมากที่สุดก็คือผิวบาง
อืม
อืม
อ่าเพราะว่าหลังจากที่จมูกมันบวมๆบางทีมันจะลอกเยอะ
อืมอืม
ถ้าเราไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับว่าเป็นกรดแรงๆ
ค่ะ
ผาดผิวบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผิวเราค่อยๆบางลง
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับอืม
อืมอืมอืมอ่ะ
โอเค
นึกออก
อ่อน
ต่อไป
แล้ว
โยนต่อผิว
ล่ะคะคุณหมอ
ผมอยากรู้เรื่องไหนไหนๆก็พูดเรื่องจมูกแล้ว
นะคะ
อันนี้คือ
อยากอยากรู้เรื่องจมูกเห็นหมอมีตัวนี้มา
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นซิลิโคนครับจะเป็นซิลิโคนนี้เป็นกล่องมันรูปร่างหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยครับ
อืม ค่ะ
ประมาณตัวนี้
อืม
นะครับ
อันนี้เป็นซิลิโคน
อ่าอันนี้เป็นซิลิโคน
ของของที่ไหนคะ
เอ่อของบริษัทแมนทีสครับเป็นตัวเรียกว่ายอดนิยมในไทยตอนนี้เลย
ของ อ๋อข้อดีมันยังไงคะคุณหมอ
นะครับ หลายๆคลินิกจะนิยมใช้ตัวนี้ข้อดีของมันคือมันเป็นซิลิโคนที่ เขาพัฒนามาจากฐานจมูกของคนไทย
อ๋อ
อ่าอย่างซิ
อืมอันนี้เหมาะกับคนไทยโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับคือเขารวบรวมจากคนไข้เป็นพันๆคน
เหมาะมาก อืม
คนไทยนะครับมาดูว่าคนไทยฐานจมูกด้วยส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยเนี่ยจะมีปัญหาตรงไหนบ้างแล้วก็ดีไซน์ซิลิโคนออกมาให้เหมาะกับคนไทย
ค่ะ อืม
เพราะบางทีเป็น
ค่ะ
นะครับ
ยุโรปโอ้โหโด่งมาเลยโด่งมาแต่ไกลเลยอย่างงี้
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เขาชอบพุ่งๆไหมไม่รู้อะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะชอบปลายพุ่งๆครับโดยที่มีหยดน้ำคือเวลาเรา
หยด หยดน้ำพุ่งพุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกพุ่งเนี่ยมันจะมีพุ่งหลายแบบบางคนก็จะพุ่งแบบแหลมๆนะครับ
อืมพุ่งเชิดเชิด
พุ่งเชิดเชิดแต่เชิดมากมันจะเห็นรูจมูกนะ
อ่าใช่
อ๋อไม่สวย
มันก็จะไม่สวย
ใช่
เดี๋ยว
อ๋อ
ถ้าเชิดมากเห็นรูจมูกมันก็จะทำให้โงเ่เฮงเสียไหมคะ
นี้เขาจะชอบ
ใช่เสียครับก็เหมือนเหมือนเราเหมือนเหมือน
ซับ
อืม
มองเห็นแล้วเห็นรูเลยอะ
เสียเรื่องอะไรอะคะ
เสียเรื่องเงิน
เรื่องเงินใช่
เรื่อง
นั่ง
ไหมคะ
อืม
เงิน
ก้มหน้าได้ไหมคะ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้คือเชิดไงมัน
เพื่อ
คุณ
เชิดแล้ว
ที่เรา
ก็ได้คุณ
มัน
จะมอง
ก็จะหน้าหัก
เชิดแล้วไงน้องเมย์มันเชิดแล้วไง
ใช่ไหมคุณก็จะหน้าหักไปอีกอย่างนี้
เออ
ใช่ครับปลายแหลม
จมูกไม่ไม่สวยแต่อยากทำแต่ไม่อยากใส่ ที่คลินิกมีวิธีไหม
มีครับมันก็เดี๋ยวนี้มันจะมีสไตล์เทคนิคของเกาหลีครับก็
อ่า
อืม
คือไม่ใส่ซิลิโคนเลย
แล้วทำยังไงคะหมอ
แต่ปรับโครงสร้างก็ก็ต้องดูอย่างนี้ครับว่าหนึ่งคนไข้อะมีดั้งไหม
อืมของ
อ๋อ
ถ้ามีมีของเก่าอยู่มาแล้วไหมถ้ามีของเก่าเราอาจจะตะไบแต่งตรงนี้แล้วก็มาใช้วิธีเย็บกระดูกอ่อนตรง
เก่าของเดิม
เอาเหรอนี่ถามไปงั้นนะเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก
ปลาย นะครับแล้วก็เอากระดูกอ่อนหลังหูมาวางซ้อนๆกันเพื่อให้ได้ปลายที่สวย
อืมอืม อื
อ่าแต่ถ้าไม่มีดั้งเลยเนี่ย
ม
คือแมปมาเลย
แมปมาเลยเนี่ยก็อาจจะต้อง
อ่าแล้วเริ่มมองหน้าหนูแล้ว
อาจจะต้องไปหาวัสดุอื่นที่ไม่ใช่ซิลิโคน
อืม
นะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
หรือใช้กระดูกอ่อน ของร่างกายเรามาทำนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆผมเชื่อหนึ่งว่าการปรับโหงวเฮ้งโดยการทำจมูกจมูกคือสิ่งที่ผู้หญิงจะบอกว่าคิ้วแต่จริงๆอ่ะจมูก
อ
มันคือมันคืออันนึงที่เราเห็นที่เรานั่นเนี่ยจมูกสวย
ื ม
อำนาจรับทรัพย์เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ไหมที่บอกจมูกเสือโอ้โหคนนี้จมูกเสือจมูกมีอำนาจ
ครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากสวยเพื่อให้เช่นคุณเปลี่ยนเบอร์มาแล้วคุณปรับทุกอย่างแล้วหุ่นดีแล้ว
อืม
แต่หน้าคุณไม่ดีอ่ะ
ค่ะ เอาให้ครบเนาะ
เอาให้ครบนี่อยากให้หมอฝากคลีนิกนิดนึงว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ครับ ครับคลินิกเราชื่อ Goodwill คลินิกนะครับก็จะมีความชำนาญมากในเรื่องการทำจมูกแต่ว่านอกจากการทำจมูกแล้วเราก็ยังมีการทำศัลยกรรมหลายอย่างนะครับไม่ว่าเป็นตาเป็นปากดูดไขมันหรือแม้แต่ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์นะครับคลินิกก็จะอยู่มีอยู่สองสาขานะครับอยู่ตรงสนามเป้านะครับ
ค่ะ
บี ที เอส สนามเป้าแล้วก็อยู่ตรงที่เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ที่ตรงไหนไม่รู้
เชียงใหม่จะอยู่แถวแยกทุ่งโฮเทลครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนดาราครับ
คือถ้าอยากอยากติดต่อไปดูในเพจมีเพจใช่ไหมฮะ
อ่าไปดูใน Facebook ได้เลยครับ Goodwill Clinic ครับสำหรับแฟนรายการนะครับก็แค่แจ้งนะครับว่ามาจากรายการเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับทางคลินิกเราก็จะมอบส่วนลดนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับให้
ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทั้งสองตัวนี้เลยเหรอ
โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่ครับ
และวันนี้คุณต้อคนพูดดวงหมอนัทหมอแซกพลังแห่งตัวเลขและเมธิชาต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชม จากรายการที่วิเคราะห์ไปในวันนี้ สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมอนัทอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเราได้ช่วยปรับเสริมแก้ฮวงจุ้ยและแนะนำจัดหาเบอร์ต่างๆที่อยู่รอบตัวหมอนัทให้ดียิ่งขึ้นต่อไป คุณผู้ชมก็เช่นกัน ลองสำรวจตัวเอง อย่าชะล่าใจ บางคนชีวิตติดขัดหาสาเหตุไม่เจอ โทษฟ้าโทษดิน โทษดวงชะตา บางทีสิ่งที่คุณติดขัดอยู่ อาจเป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็น หาไม่เจอ แต่ใช่ว่ามันไม่มี พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถเป็นของคุณได้ ติดต่อส่งเรื่องของคุณเข้ามาทางรายการได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง แล้วพบกับรายการเจ้าบ้านเจ้าเรือนได้ใหม่อาทิตย์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับขอบคุณรายการเจ้าบ้านเจ้าเรือนมากนะครับที่ได้มาดูสถานที่มาดูคลินิกให้พร้อมทั้งแนะนำต่างๆรวมทั้งดูเรื่องของศาสตร์ตัวเลขให้ด้วยนะครับซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะไปปรับใช้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับแฟนคลับของรายการเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับเพียงแค่แจ้งว่ามาจากรายการเจ้าบ้านเจ้าเรือนเราลดราคา ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ